นิว1ครับ
บุญภูมิ
บุญภูมิ2ครับโอ้โห เพื่อนโยตกรอบครับ โอ้โหเป็นไปได้ครับ เอนอนิวครับเข้ารอบเป็นที่1ครับ บุญภูมิเข้ารอบเป็นที่2ครับกลายเป็นเพื่อนโย โอ้เพื่อนโย SPA ออโต้แอร์ครับตกรอบครับโอ้โหเป็นไปได้ครับโอ้โห โจกนึกถึงอะไรนะลูกที่โดนตามตีเสมอในนาทีสุดท้ายครับโอ้นี่แหละครับมันเป็นผลเลยครับ มาชมคู่ต่อไปครับ หนุ่มน้อยบ้านนาครับกับณฤเดชเอ็กร้านใต้คนคงครับ
ไกลละไกลไปละ
ติดยัง มันกลับมายังเฟซ โอเคโอเคไม่ติดแล้วไม่ติดแล้วเมื่อกี้มันขยับทานขยับทานออน
เอา skill ตัวใช่ไหมครับ มีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ รอบไหน อ๋อยังไม่ได้ครับต้องเข้ารอบ เข้ารอบใช่ไหม ตอนนี้มา
มาชมกันต่อครับ
คิวตัวพวกเนี้ย
มาชมกันต่อเลยครับในตอนนี้ครับ ในคู่ต่อไป คู่นี้จะเป็นคู่ที่16แล้วครับหนุ่มน้อยบ้านนาครับ หนุ่มน้อยบ้านนา ในชุดสีขาวแดงครับ กับณฤเดชเอ็กล้านใต้คนคงครับในชุดออกเลือดหมูครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ มาชมกันต่อครับ
ขอนี่นะคะ
มาชมกันต่อเลยครับในตอนนี้ครับ เอาละครับมาต่อได้ อย่าลืมนะครับมีการ skill ตัวนักเตะได้ครับนะนี่โอ้โห มีลองแล้วนะ
รอบ14ได้2
รอบที่สองคือรอบพรุ่งนี้นะฮะ แจ้งชื่อทีมงานฝ่ายจัดนะฮะต้องแจ้งก่อนนะฮะไม่ให้ได้ลงแบบพลการนะต้อง skill แล้วลงรายชื่อไปรายชื่อใหม่นะ กับการ skill ตัวนักเตะเพิ่มนะฮะ ถือว่าถูกมากเลยครับกับการ skill ตัวนักเตะตัวละแค่300เท่านั้นนะ มาต่อครับ สายนี้เรามาดูครับนะ
ทีนี้ทีมได้
สายนี้หนุ่มน้อยบ้านนาครับ ชนะมา โอ้แสดงว่าแยกกันเข้าเป็นที่หนึ่งในสายครับคู่นี้ครับ หนุ่มน้อยบ้านนากับณฤเดชครับใครชนะเข้าเป็นที่หนึ่งในสายครับเสมอจับฉลากเป็นที่หนึ่งที่สองครับสำหรับคู่นี้นะฮะ ถือว่าก็คลายความกดดันแล้วครับเข้ารอบแล้วทั้งสองทีม อยู่ที่ว่าจะเข้าเป็นที่หนึ่งที่สองแล้วครับแล้วมันมีผลนะที่หนึ่งที่สองครับ <laughs> แอลยังไม่ได้ครับ ที่หนึ่งที่สองของสายดีนี่ ที่หนึ่งสายดี ก็จะไปเจอกับที่สองของสายอีครับ ต่อครับตอนนี้แม่ยังไม่ได้ครับ หนุ่มน้อยบ้านนาครับ นฤเดชนฤเดช ทุ่มเข้ามาจังหวะนี้ครับแล้วหนุ่มน้อยบ้านนา หนึ่งโอ้โหยิงได้จังหวะนี้ครับแต่ไปเข้าซองครับจังหวะนี้ เอาละเลยครับ หนุ่มน้อยบ้านนา นฤเดชนฤเดชมาพลิกไปได้หนุ่มน้อยบ้านนาตามแล้วโอ้โหไม่อยู่ครับจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้เข้ามือสามประตู กว้างเลยออกมาครับจังหวะนี้ครับหนุ่มน้อยบ้านนาได้อยู่ ยังเป็นบอลของหนุ่มน้อยบ้านนาแต่จังหวะนี้ครับไปเข้าทางยังปั๊มได้ อย่างได้อยู่อย่างได้อยู่ตามแล้วตามแล้วแบกก็มาแบกไม่ได้ครับยังเป็นบอลจังหวะนี้พิงไว้พิงไว้แล้ว พอแยกไปที่หนึ่งที่สองนี่ถือว่างานก็จะเบาลงนะฮะ คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับเป็นคู่ที่17ครับน้องนาที X ภูตะวันครับพบกับ BPSK 459X บ้านดาวครับในคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ คู่ต่อไปเตรียม มาได้ไหม โอ้โหมีเหนียวระวังครับระวังกรรมการจ้องอยู่ในเขตโทษนะ เป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของหนุ่มน้อยบ้านนาครับ หนุ่มน้อยบ้านนา ยกยาวๆมาจังหวะนี้เนี่ยบอลออกข้างไปเลยครับ กรรมการให้เป็นบอลทุ่มของ นฤเดช ทุ่มเข้ามาครับ ออกไปทางกาซ้าย นฤเดช เป็นการชิงที่หนึ่งที่สองก็เกมก็อาจจะดู อุณหภูมิอาจจะไม่ดูเดือดเหมือน คู่ก่อนๆแล้วครับ แต่อย่างว่าครับใครก็อยากเป็นที่หนึ่งในสายนะครับ ไปเจอกับที่สองในสายนี่ก็ถือว่ามันก็ดูจะอ่อนกว่าอะไรประมาณนั้นแหละ หลังจากจบรอบแรกคู่สุดท้ายนะเดี๋ยวฝ่ายจัดเราจะประกบคู่มาไปให้นะเราจะแจ้งไว้ให้นะว่าใครเจอใครครับ เป็นคู่ที่ตลาดโปรแกรมนี้น่าจะอยู่ในมือของผู้จัดการทีมหลายๆคนครับ เนี่ยเราทราบแล้วเรารีบเขียนให้แล้วปุ๊บรับแล้วประกาศให้ทันทีครับก่อนที่ทุกทีมจะได้กลับบ้านนะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นครับ14 ทีมครับ และที่สำคัญนี่มีการสกิลตัวนักเตะด้วยนะฮะฉะนั้นนี่แจ้งความจำนงไว้เลยนะฮะ มองไว้เลยว่าใครจะเอาใครเข้ามาในทีมนะฮะ แทงมาได้ ไหลเข้ามาครับนฤเดช เปิดเข้ามาข้างในแล้วผ่านออกไปครับ อย่างได้อยู่ครับเป็นบอลของหนุ่มน้อยบ้านนา อย่างน้อยในสองทีมนี้พรุ่งนี้ได้มาอีกแน่นอนแหละฮะ หนุ่มน้อยบ้านนา ออกมาได้แล้วปล่อยไปรอจังหวะนี้แล้วได้เพียงไหม ไหลไปถึงสามลูก โดนบีบแล้วเอาแล้วทีครับแกะออกมาได้ไหมเสียบอลแล้วแบบนี้ โดนไปอยู่ไม่ได้ครับแถวสองระวังศีรษะระวังศีรษะเล่นต่อไปครับกรรมการเล่นต่อไป อย่างได้แล้วผมจิ้มเอาแล้วดันได้ครับจังหวะนี้ไหลไปแล้ว ยิงจังหวะนี้โอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โหจากจังหวะโต้กลับจากหน้าประตูครับเป็นประตูครับ โอ้มีใบเหลืองย้อนหลังครับสองคนนี้หนังบาใดกรรมการจ้องไว้อยู่แล้วครับ ใบเหลืองทั้งสองท่านเลยครับ โอ้เป็นประตูนะครับนฤเดชครับ นฤเดชเอ็กร้านป้ายคนโกงครับยิงออกนำหนุ่มน้อยบ้านนาไปแล้วครับตอนนี้ครับ 1-0 ครับ โอ้อย่างน้อยๆนี่ มาต่อได้ระวังครับระวังครับโอ้แทงกันในวันนี้ครับไหลชนไหลครับแต่หนักเหลือเกินนะ คู่ต่อไปครับน้องนาทีเอ็กภูตะวันครับกับ BPSK 459X บ้านดาวครับเตรียมความพร้อมของท่านไว้เลยนะครับในข้างสนามได้เลยฮะในคู่ต่อไป
นี่ขาว
อะไรครับบอลครับบอล ทุ่มเข้ามา ลูกแล้วบ้านดาวโอ้โหยิงจังหวะบล็อกระวังระวังหัว คา ตรงไหนครับลงไปตรงไหน ยังได้อยู่ครับ ผมก็มา เก็บไว้ได้ ระวังครับระวัง เข้ามา ไปต่อครับ ไหลไป สั้นแล้วก็แบบนี้ครับ ที่มาได้ไม่ผ่านแล้วตอนนี้กลายเป็นบอลออกข้างครับ <laughs> มาได้โอ้โหสวยแล้วตอนนี้โอ้โหไปเองแล้วตอนนี้แล้วแหวกไปโอ้โหไม่อยู่ครับหักเข้ามาเสาสอง โล่งโล่งโอ้โห บอลก็บอลนะ โอ้พลังหนุ่มก็ตอนนี้ครับมีให้เห็นแล้วตอนนี้ ยกออกมาโอ้โหเตะบอลตะกุยจังหวะนี้ครับ ยังได้อยู่ ยิงใหญ่แล้วทวเสาแล้วแถวสองยิงปัดไม่ได้ครับโอ้โหเซฟมือเดียวแล้วตอนนี้ โอ้ไม่เซฟนี่มีตุงเมื่อกี้นี่ครับ โอ้โหครับมาดุเหลือเกินครับนฤเดชครับ ทั้งคู่นี่ชนะมาดามจี้เข้ามานะฉะนั้นนี่ทำให้ เข้ารอบแล้วกันทั้งคู่ครับแต่ตอนนี้ใครจะเป็นที่หนึ่งที่สองครับแล้ว
ยัง
ฟาว
สายนี้ยัง
ฮะ
สายนี้ถ้า ไอเสื้อลายแพ้จับฉลากกับมาดาม
ไม่มาดามจี้แพ้สองนัด
เสมอครับ
เสมอเหรอ
เสมอ
เสมอกับใคร
เสนอกับเสื้อขาวเนี่ย
เอาละมาดามจี้ด้วยนะโอ้ใส่โอมาดามจี้เสมอนัดสุดท้ายครับแม่ โอ้ฉะนั้นโอ้ยมีลุ้นนะแบบนี้ก็แม่โทษทีเลยฮะ โอ้โหมาดามจี้ยังนะแต่มาดามจี้ไปไหนกันหมดแล้วครับตอนนี้ หนุ่มน้อยบ้านนานี่ถ้าแพ้นี่ก็ต้องจับฉลากกับมาดามจี้นะฮะแบบนี้นะ โอ้โหเอาละสิครับ โอ้โหครับนี่เห็นแล้วตอนนี้ ใช่เลยครับโอ้ ขอแค่ไม่แพ้เข้ารอบครับ หนุ่มน้อยบ้านนาครับขอแค่ไม่แพ้เข้ารอบครับแต่ถ้าแพ้ได้จับฉลากกับมาดามจี้ครับ เอาละครับหนุ่มน้อยบ้านนาหนุ่มน้อยบ้านนา หนุ่มน้อยบ้านนา หนุ่มน้อยบ้านนาเอาละครับมาแล้วดาลือเดช ดาลือเดชมา
ยน
ดาลือเดช เอาแล้วทำได้ โอ้โหนี่ครับมาต่อครับมาต่อครับมาต่อโอ้โห แล้วยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้ ใช่ครับมาดามจี้ตามตีเสมอในช่วงท้ายครับเอาแล้วสิครับแบบนี้ครับเอาแล้วเอาเฮ้ยโอ้โห เก็บได้ครับ ไปต่อโอ้ยแล้วจังหวะนี้กรรมการเห็นนะ กลายเป็นเสียฟรีคิกครับโอ้โหนี่ครับมาแล้วครับ สัปดาห์ว่ามาดามจี้ครับเสมอ1แพ้1มี1คะแนนครับ หนุ่มน้อยบ้านนาเสมอ1มี1คะแนนครับฉะนั้น โอ้ต้องไม่แพ้ครับต้องมีคะแนนครับถึงจะเข้ารอบครับสำหรับหนุ่มน้อยบ้านนาครับ เล่นเพื่อเสมอนี่มันเล่นยากอยู่แล้วครับบอลนะ มาต่อครับ ฟรีคิกระยะนี้ของหนุ่มน้อยบ้านนา หนุ่มน้อยบ้านนา แถวสอง เข้าตายลงโอ้ย ไม่ตรงกรอบครับ เอาสิครับแบบนี้ครับ มาต่อเอ้าไปเสียบอลตรงนั้นครับไปเสียบอลตรงนั้น เข้าทางเทพไทยเข้าซ้ายยิงโอ้โห นี่แหละความกดดันครับ มีให้เห็นครับมีให้เห็น มีให้เห็นครับตอนนี้แล้วเปิดบอลยาวๆครับ โอ้โหครับเอาแล้วครับหนุ่มน้อยบ้านนาครับ ตกที่นั่งลำบากเหมือนกันแล้วแบบนี้ มาต่อ ยกมาได้ หนุ่มน้อยบ้านนา ไม่ผ่านจังหวะนี้แล้วแทงแม่ยังไปเข้ามือสาประตูของหนุ่มน้อยบ้านนาครับ ไหลออกไป
ต้องตามตัวนี้ก่อนตามตัวหลังก่อน
ไหลขึ้นมาครับ ยกไปจังหวะนี้แล้วเอ้า กรรมการได้เป็นบอลของหนุ่มน้อยบ้านนาครับ โอ้โหก็เอาแล้วสิครับโอ้คู่ต่อไปครับน้องนาทีกับ BPSK ครับในคู่นั้นต่างหากครับที่เป็น อย่างที่หนึ่งที่สองครับตัวที น้องนาทีชนะมาครับ BPSK ก็ชนะมาครับถูกต้องครับในคู่ต่อไป แล้วโดนอีกไหม อย่าโดนอีกไหมโอ้โหอย่างนะยัง โอ้แค่เสมอก็เข้ารอบครับสำหรับหนุ่มน้อยบ้านนาครับ <laughs> ตอนนี้ นั่งเพราะถ้าอยู่แถวนี้ก็น่าจะนั่งลุ้นกันแหละครับตอนนี้ มาดามจี้ครับหรือว่าดูไลฟ์สดอยู่ที่ตอนนี้นั่งลุ้นโอ้ใจเย็นเฮ้ยใจเย็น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 ครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา ใจเย็นครับใจเย็น กรรมการดูอยู่ครับ โอเคครับ เก่งฮะ เล่นต่อครับเล่นกันต่อ ยกกันมาครับ ตอนนี้หนุ่มน้อยบ้านนาต้องการอย่างน้อยๆหนึ่งประตูเพื่อเสมอก่อนแล้วตอนนี้ นะฤเดชปั๊มไว้ได้ ไหลเอาบอล มาระวังครับระวัง ระวังแล้วฟาวอย่างที่กรรมการเป่าฟาวครับ นี่บอกว่ายิงอีกครับจะได้จบ ระวังครับปั๊มแต่ว่านี้ระวังระวัง แล้วเล่นต่อไป กรรมการบอกเล่นต่อไปครับนฤเดช มาต่อได้ระวังครับเอาโอ้โหครับจังหวะนี้โอ้โหคนเดียวครับ แล้วระวังครับระวัง ระวังครับระวัง มาต่อครับ ไม่ได้ครับ ตอนนี้นี่เกม โอ้ยเอาเลยประมาณนี้ฮะ ตอนนี้นี่ เกมมันตึงแล้วตอนนี้เราบอกว่างั้นแล้ว เกมมันตึงแล้วตอนนี้เราบอกว่างั้นแล้ว ต่อครับตอนนี้ฟรีคิกลูกนี้ครับโอ้โหเอาเลยสิครับหนุ่มน้อยบ้านนา นฤเดชครับถ้าได้ลูกนี้มานี่ ก็คงจะแบเบอร์แล้วเราเพราะฉะนั้นนะ เล่นลูกสูตรไหลออกไป แล้ว ยิงแหม่เข้าหน้าต่างครับ เป็น เตะมุมครับ กลายเป็นเตะมุมเมื่อวานนี้ เป็นเตะมุมของนฤเดช นฤเดชไหลเข้ามาเสาแรกเอาแล้วครับต่อมาหนุ่มน้อยบ้านนามงโชกมาข้างหน้าระวังครับระวัง ระวังครับระวัง ยกขึ้นมาได้พิงไปแล้วจังหวะนี้บอลออกข้างไปครับกลายเป็นบอลของนฤเดชครับ เป็นบอลของนฤเดชนับแล้วครับกรรมการนับ3นับ4คือแล้วก็ไป ยิงมาจังหวะนี้ บอลเข้ามาแล้วครับ
มาแล้วครับได้แล้ว
เข้ามาได้ ครับ ไหลมาแล้วครับตอนนี้หนุ่มน้อยบ้านนาหนุ่มน้อยบ้านนาสับหลอกและโอ้โหไปสองครับแล้วยิงไปมานี้ก็สวยแล้วตอนนี้ไปได้ไหลต่อ แล้วแม่ โอ้โหตอนนี้เอาแล้วตอนนี้ ดันหนักแล้วครับตอนนี้ครับหนุ่มน้อยบ้านนาโอ้ไม่มีหลังแล้วหนุ่มน้อยบ้านนาตอนนี้ครับ โอ้โหตอนนี้ไม่มีหลังแล้ว คือต้องการเสมอแล้วอย่างน้อยๆครับเพื่อเข้ารอบฮะ ไม่อยากไปวัดดวงกับมาดามจี้แล้วแบบนี้ ไม่อยากวัดดวงกับมาดามจี้แล้ว แล้วเข้ามือเอาแล้วครับเล่นเลยไหมยังไงเล่นเลยไหมไม่เล่นก็ไม่สั้นๆก่อนครับ อ้าว เอาแล้วครับต้องเน้นทุ่มไกลหรือเปล่าครับแบบนี้ครับหนุ่มน้อยบ้านนาครับเอาชัวร์ๆแล้วครับ โอ้มาถึงตรงนี้ ทุ่มเข้าไปโบงชงเอาบอลอยู่ตรงไหนแล้วไปแย่งกันเองครับโอ้โหแล้วเตะทิ้งขึ้นมายังเป็นบอลของหนุ่มน้อยบ้านนาไหลมาพิงไว้ได้เบียดไว้บนกลับมาครับ แทงเข้ามาด้านใน ได้เข้าขวาแล้วยิง ยังได้ เข้า ยังไงแหวกยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ยังเอาคองออกมาได้แล้วคือครับ ตามสดกันใหม่ครับตอนนี้ตามสดกันใหม่ครับหนุ่มน้อยบ้านนาแล้วออกมา ยังไงครับหนุ่มน้อยบ้านนาขึ้นมาไหมจะดันขึ้นมาอีกไหม จะดันขึ้นมาอีกไหมครับตอนนี้ คืนหลังกลับมาตั้งโซนกันใหม่ ยังได้ไหม ยังได้ไหมแล้ว ยังไงครับโดนลุมดึงมาได้3 คนครับ ดึงมาได้3 คนมีพื้นที่มีเวลามีพื้นที่มีเวลาในพื้นที่แคบ ยกไว้ยกไว้ ยังได้อยู่โอ้โหพื้นที่มันเหลือน้อยเต็มทีครับ แล้วโดนแย่งไหม ยังได้อยู่ โอ้โหกล้าไปเองเอาแล้วเสียบอลเตะอัดจังหวะนี้แล้ว โอ้ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ กลายเป็นนฤเดช เอ็กร้านป้ายคนคงครับเอาชนะหนุ่มน้อยบ้านนาไปได้1-0ครับ